เอาละครับตอนนี้เราเจอกับ Daddy Long Legs นะครับปะทะป้อมปราการบ้านของเจ้าหมีนะครับโอ้โหแล้วก็เบนดี้ดูโอ้โหนี่อะไรเนี่ย
ค่ะ
โอ้
นี่คือปืนใหญ่ยิงปืนใหญ่ใส่กันกันเปียกปังนี่
โหสุดยอดด
ว้า
ู
ปืนใหญ่เป็นไงล่ะ
เป็นไง เดี๋ยว
ไอ้
นี่ใครอ่ะ
หัวหน้าฉันเอง
นี่หัวหน้าพวกแกเหรอเนี่ยฮะ
ใช่กัปตันแจ็คสเปค โฮ
<laughs> อะไรเนี่ย แล้วเรือของแกนี่มันมีแบบว่าลูกบอลลูนติดอยู่ด้วยอ่ะมันลอยได้ด้วยเหรอ
ลอยได้แต่ฉันยิงให้ดูไหมล่ะว่ามันจะแตกก็เดี๋ยวดู
เดี๋ยว แล้วแกจะยิงทำไมเล่าโอ้ประดับไว้สวยๆก็ดีอยู่แล้วนี่ดูฝั่งโน้นโน่นโน่นมาเป็นกองทัพเลย
เอา ไหน
Daddy อ่ะน่า
อ๋อ Daddy Playtime อ่ะนะฮะ
Daddy Long Legs ต่างหากเล่า
อ๋อ Daddy Long Legs อะนะโอ้ได้เลยมาที่ว่าฉันกลัวแกไงฉันมีปืนใหญ่แล้วก็มีกัปตันแจ็คสเปคโฮด้วย
เดี๋ยว งั้นก็เริ่มกันเลยมาเลยปะทะกันเลยยิงเลยเจ้าหมี
มาเลยมาเลยนี่เนี่ยตู้ยิงปืนใหญ่ใส่กันเปียกปังว้า
โอ้ยิงแล้วมันมาแล้วว้าว
ว้า
ว้า
ไป
ว
นี่ไงปืนใหญ่ปืนใหญ่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ยิงปืนใหญ่เร็ว โอ้ยมันอยู่ข้างล่างมันจะทำลายเรือลอยขึ้นเร็ว
ลอยขึ้นลอยขึ้นว้า
ว้าว
ตกเรือ
เอาตกไปแล้วแจ็คสไปโร่ลูกน้องแกตายกันหมดแล้วอ่ะข้างล่างอ่ะ เอาใครยิง
กัปตันภาษาอะไรเฮ้ยทำไมกัปตันห่วย
เอาละครับตอนนี้กัปตันก็ได้จากไปแล้วนะครับกลายเป็นกัปตันหมีแทนนะ
นี่กัปตันหมี
แล้วจะสั่งให้มันลอยได้ไหมเนี่ยเรือลำนี้เนี่ย
เอ๊ะเบนดี้ให้ไปเป็นต้นหนเดี๋ยวนี้เลยนะ
เดี๋ยว
ไปถอนสมอเรือ
มันถอนได้เหรอ
ไปถอนสมอเรือเดี๋ยวนี้เลยเร็วเร็วถอนได้ดิเดี๋ยวดูว้านี่ไงเริ่มลอยแล้ว
ว้าว ว้าว ลอยแล้วจ้า
ว้า ไม่ครับผมไม่ได้เรือแล้ว
ดี ส่งตัวกันดีๆทุกคนว้าวเรือแขว่งมากว้าวเอา
ไปด้วย ว้า เรือตก
กัปตันหมีทำไมล่วงเนี่ย
ไม่เป็นไรฉันมีวิธีอยู่
อ๋อ ทำอะไรเนี่ย ไม
ไงสอยเรือ่
ยิงทำไมเนี่ย
ตู
เอาละครับตอนนี้เราจะมาบุกลังลับนะครับของ Daddy Long Legs นะครับนั่นไงบ้านสามหลังเลยโอ้โหเข้าไปอยู่กันได้ยังไงนี่โอ้เดี๋ยว โอ้รถถังใครเนี่ย เบนดี้
รถถังฉันเอง
นั่นมันเสียงเจ้าหมีนี่นา
ได้แล้วเสียงฉันทำไมมีปัญหาหรือยังไงฮะ
นี่
ฮะ ฮะ
เวลาคุยกับฉันเนี่ยอย่าเอาปืนชี้หน้าอะไรมาฮะ
ทำไม แล้วทำไมล่ะจะทำไมฮะ
โน่นสัตว์ประหลาดอยู่โน่นนั่นไง
ทำไม ไหนสัตว์ประหลาดอยู่ไหนอยู่นี่เหรอฮะ
ใช่
ไหนอยู่ไหน
แกจัดการมันได้มารถถังคันนี้เนี่ย
โอ้ยสบายมากเลยฉันจัดการมันให้เองนี่
มาดูกันนะครับว่ารถถังของเจ้าหมีจะมีประโยชน์หรือไม่ไปดูกันเลยมา
นี่เดี๋ยวดู แน่นอนว่ารถถังของฉันต้องไร้ประโยชน์แน่นอน
มีประโยชน์สิ ไปเลย
ให้ฉันจัดการมันเลยใช่ไหมพังบ้านมันใช่เปล่า
จัดการมันเลยมาแล้วมันมาแล้วสองตัวโอ้มาจัดการเบนดี้ก่อนระวังโอ้
นี่แน่
ยิงบ้านเจ้าหมี โอ้เจ้าหมีไหวไหม
นี่แน่
โดนต้อนแล้วโอ้โห
เดี๋ยวโอ้ยช่วยด้วยนี่ทั้งหมดแก
อลังการสุดๆนะครับตอนนี้
ต้องเจอพลัง
ยิงบัน
รถถังยิงมัน
ยิงบันยิงบันยิงบันจัดการ
ตู เอวตู
ดูฝั่งนู้นนะครับ
ไปซะ
เบนดี้เป็นยังไงบ้างเบนดี้ไม่รอดแล้วนะครับตอนนี้
นี่แน่ ช่วยด้วยมันโจมตีรถถัง
โอ้
มันแปลงร่างเป็นสีแดงด้วยเห็นปะเนี่ย
ไหน
ไม่ นี่ไงเนี่ยตัวนี้สีแดงเนี่ย
เฮ้ยมันแปลงร่างจริงๆด้วยหรือว่าตัวมันไหม้ไปแล้ว
Oh my god.
ช่วยด้วยเจ้าที่มันจะโกรธฉันแล้วนี่เนี่ย
ไหนถอยถอยถอยแล้วทับมันได้ไหม
ถอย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 
เจ้าหมี
ถอยถอยถอยเย้าถอยเย้าว้ายถอยเย้า
ทำลายบ้านมันเร็ว โอ้โห
ทำลายบ้านมันนี่แน่ฉันต้องทำลายคลิปมันนี่แน่
นั่นไง ทำลายบ้านมันก่อนเลยจังหวะนี้ ไปแล้วนะครับ ตอนนี้มันโมโหมากนะครับเจ้า Daddy Long Legs
พังบ้านเลยนี่แน่ฉันพังบ้านแกแน่ตู
โอ้ โอ้ สุดย้อดภารกิจเราเรียบร้อยแล้วหนีได้
นี่แน่ นี่แน่ภารกิจสำเร็จ
เอาละครับตอนนี้นะครับ Daddy Long Legs นะครับกลับมาแก้แค้นนะครับเพราะว่าเจ้าหมีเนี่ยได้ไปทำลายบ้านมันโอ้โหดูแล้วก็เบนดี้ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็เจ้าหมีก็มีป้อมปราการเหมือนกันนี่เจ้าหมี
อะไรล่ะอะไรทำไมมีปัญหาอะไรฮะ
โอ้โห ครั้งนี้เนี่ยอาวุธแกโหดไหมเนี่ยฮะครั้งที่แล้วเนี่ยรถถังแกเนี่ยยิงมันไม่ตายเลยอ่ะ
ดูขีปนาวุธของฉันซะก่อนนี่
อ่ะครั้งนี้เนี่ยเราต้องปกป้องบ้านหลังนี้ให้ได้นะมาดูกันว่าเจ้า Daddy Long Legs จะทำลายบ้านเราได้ไหมมาดูกัน3 2 1ลุยเลย
มาเลยนี่แน่ปัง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 นี่แน่ mommy long legs เหรอนี่แน่ยิงมันเลยนี่แน่ปัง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 
มาแล้วว้าวยิง
ปัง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 ้
Daddy Long Legs มาแล้วโอ
นี่แน่ Daddy Long Legs เหรอนี่แน่ฉันจะจับกัดแก
ยิงมันยิงมันยิงมัน
ตายซะ ยิงมันปัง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 
โอ้ตัวนั้นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ว้าว ว้านี่แน่แกต้องตาย
เจ้าหมีระวังมันทำลายบ้าน
นี่แน่ ว้า
no
ทำลายบ้านเหรอแกจะมาหลอยบ้านฉันเหรอเดี๋ยวนี่แน่นี่เลย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ปิ้ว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 ไหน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 อยู่ตรงไหนไหน
นี่เหลือตัวนี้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 
ไหน ตัวนี้เหรอ
เจ้าหมียิงมันเร็วว้าวมันจับฉัน
ยิงมันเล ย ยิงมันไม่ ยนี่แน่ปิ้ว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 
โอ้ มันลุมตอมแกกันใหญ่เลยอ่ะเจ้าหมี
ว้ายนี่ดุมโตหมอนี่แกเป็นแมลงวันหรือไงครับนี่แกต้องตาย
เบนดี้ไปแล้วนะครับตอนนี้อ๋อเบนดี้อยู่นี่นี่ไง
ปัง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  อย่ามาพังบ้านฉัน
ไม
นี่แน่นี่มาดิตีเลยตีให้ตายเลยมาดิมา
่ ลำไหนดีเนี่ย โอ้ยลำใหญ่ดีกว่าถ้าทางจะยิงแรงนี
อะไรข่องฉันของฉันฉันไม่ให้แกแย่งออกของฉันเพราะฉะนั้นจะเก็บ
นี่ จะรีบไปไหนแล้วเจ้าหมี โอ้ น่าสงสารจริงๆเลยสะดุดหญ้าล้มดูเบนนี่เจ้าหมีสะดุดล้มเฉยเลยอ่ะนี่แกไปเกิดใหม่ได้ไหม
มันใหม่ทั้งทีเป็นได้แค่หมี มาแล้วของฉันยานฉัน ยานฉันห้ามใครแย่งยานฉันห้ามใครแย่งนี่ขึ้นเลย
โอ้ ฉันไม่แย่งแกหรอกข้างหน้าเนี่ยเต็มไปด้วย Daddy Long Legs ทั้งนั้นเลยมาฉันขึ้นยานแล้วมาพวกเรา
มาเลยมา
ประจันบานบินขึ้นเร็วและไปยิง
บินปิ้ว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 นี่แหละยิงปิ้ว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 
โอ้โห
นี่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 
อย่างกับเกม arcade เนี่ย
mommy long legs เหรอนี่ Daddy Long Legs เหรอนี่แน่แกต้องตาย
Daddy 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 โอ้ยานใครระเบิด ไม่เจ้าหมี มียานระเบิดไปแล้วมาฉันจะแก้แค้นเองไม่ต้องห่วงฉันนี่แหละผู้ปกป้องโลกตายซะแก Daddy นั่นแหละเหลือตัวเดียวมาเลยจะ ยิงยิงเอ้ยเหลือสองตัวนี่ดานี่แหละเจ้า Daddy เจ้า Daddy เรียบร้อยเหลือตัวเดียวปุ๊บปุ๊บปุ๊บดึบ เย้ ในที่สุดฉันก็กู้โลกนี้ไว้ฮ่าฮ่าฉันมารับแล้วเจ้าหมี เจ้าหมีเรือฉันจมไม่ใช่เรือสิยานฉันจมแล้ว
ลอยน้ำอยู่
แล้วแกไปลอยตรงนี้ทำไมอ่ะ
เพราะลมมันเย็น
เอาละครับตอนนี้นะครับ Daddy Long Legs ก็อยู่ตรงนี้นะครับพร้อมกับสะพานพวกเราเนี่ยได้สร้างป้อมเอาไว้นะครับ 3.1 2 3 แล้วก็ทั้งบ้านเจ้าหมีก็อยู่ตรงนี้นะครับมาดูกันว่าเจ้าหมีจะปกป้องบ้านหลังนี้ได้หรือเปล่าโอ้เดี๋ยวตีลังกาอะไรกัน ดูเจ้า Daddy ดิเจ้าหมี
อะไรแกนี่ แกกำลังจะโดนฉันประหารแล้วบอกไว้ก่อนเจ้า Daddy เพราะฉะนั้นอย่าดีใจให้มันมากเกินไป
ใช่ใช่ไหนเก่งจริงก็ผ่านมาให้ได้สิ
เก่งจริงก็ผ่านมาให้ได้อีกฉันมีป้อม
มาแล้วยิงแล้วโอ้เอา
ยิงมันปิ้ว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 
หายไปแล้วหนึ่งเจ้าหมี
ยิงมันป้อมยิง
โอ้หายไปแล้วมันตีลังกามันตีลังกามันตีลังกาโอ้มันเตะ
ไอ้ป้อม
มันเตะป้อม มันเตะป้อมแล้วมันเตะป้อมโอ้บ้าน
สามป้อมนี่ไรประโยชน์จริงเลยสามป้อมเนี่ย
โอ้
เราต้องรีบเข้าบ้านเร็วเราต้องรีบเข้าบ้านไม่บ้านฉันพังไปหมดแล้วไม่
ไม่บ้าน เราบ้านเราด้วย แอะ ป้อมแกไม่แข็งแกร่งเลยอ่ะ
ป้อมไร้ประโยชน์จริงๆ
โอ้โหนี่เจ้าหมีสร้างป้อมปราการชั้นล่างนะครับใต้อุโมงค์นี้จะรอดไหมเนี่ยเจ้าหมี
ใช่ รอดแน่นอนฉันบอกไว้ก่อนเลยฉันอยู่ตรงใต้พิภพเนี่ยรู้ไหมว่ามันลึกเท่าไหร่เนี่ยมันลึกตั้ง500 เมตรเลยนะบอกไว้ก่อนเลย
แล้วพวกนั้นมันจะโผล่มาไหมเนี่ย
จะโผล่มาได้ไงที่ลึกตั้งครึ่งกิโลนะของโลกเนี่ยถ้ามันกระโดดลงมามันต้องตายเข้าใจไหม
เอ๊ะฉันเห็น
แต่รู้สึกว่ามันจะมาตัวแล้ว
แวบๆฉันเห็นแวบๆ
ไหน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  นั่นไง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  ปิ้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วยิงมันเลยยิงมันเลยนี่แน่เรียบร้อย
ยังไงมันลอยมาแล้วมันลอยมาแล้ว มันลอยมาแล้ว ไปแล้วเหรอเฮ้ยนี่ไงลงมาอีกแล้ว
เป็นไงล่ะนี่แน่ นี่แน่ เรียบร้อยไหนลงมาอีกแล้วลงมาอีกแล้วไหนไหนไหน
โอ้ ลงมายังลงมายังเฮ้ยลงมาอีกแล้วว้าว
ปิ้ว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 นี่แน่ตู้
เจ้าหมีป้อมปราการเราพังหมดแล้วยิงมา
เป็นไงล่ะ ลงมา นี่แน่ไม่เป็นไรแต่ปืนฉันโหดนี่บอกไว้ก่อนเลยนี่แทปูลินกระโดดยิง
ยิง โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วเจ้าหมี
นี่แน่ นี่แน่ตู้
ยิงมันยิงมัน
นี่แน่นี่แน่
นั่นแหละนั่นแหละโอ้โหสุดยอด
นี่แน่ นี่แน่พวกแกกระจอกมากบอกไว้ก่อนเลย
อุ้ย โอ้มีแค่นี้เองเหรอโถ
นี่แน่ ไอ้มีแค่นี้เองเหรอกระจอกจริงๆเลยนี่แน่แน่จริงเข้ามาดินี่โดดเทมโพลีนโชว์เลย
โอ้โอ้ โหสบายมาก สบายมาก สบายมาก
นี่แน่นี่แน่
เจ้าหมีบอกสบายมากดู
easy
ดี
easy easy จริงๆเลย
เจ้าโอ้เดี๋ยว
วายวายวาย
เจ้าหมีเจ้าหมี
วายเดี๋ยวก่อนทำไมมันเริ่มมาเยอะขึ้นแล้วเนี่ยฮะ
มันเยอะไปเปล่าอ่ะ
นี่แน่ นี่แน่
เยอะเยอะเกิน
นี่แน่ นี่แน่แก
เยอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่แน่ ไม่โดนลูกหลงเจ้าต่อตอปิโดโดนลูกหลงตายไม่ นี่ไม่ ไม่ นี่แน่ไม่ นี่ เดี๋ยวไปทิ้งเดี๋ยวไป